อยู่กับร้านเกมที่ใหญ่ที่สุดใน Computex ครับผม
บูธทีทีบูธทีที
นี่ อ๋อ อ๋อบูธทีทีก็
จะว่าร้านเกมก็ได้นะ
ใช่ร้านเกมในไทยเนี่ยยังไม่มีขนาดนี้เลยพี่
ยังไม่ขนาดนี้
ใช่
เพราะว่าที่นี่มีครบ
ครบทั้งหมดเลย
ใช่
อย่างด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ขายในไทยแล้วนะครับกับ
ครับ ใช่
จี อาร์ ห้าร้อย
เรากำลังพูดถึง simulator
ใช่ครับผม
ครับของทาง ที ที Thermaltake ซึ่งห้าร้อย
อือฮึ
เนี่ย
ครับ
นะครับมีวางจำหน่ายที่ไทยเรียบร้อยมี
นี่ ครับ
motion มีแรงต่างใครอยากลองนะบอกก่อนเลยว่าไปที่
อือฮึครับ
เจ บี สาขาสยามพารากอน
อ่า
มีให้ลอง
ใช่แล้วก็กำลังจะมีอีกหนึ่งสาขาด้วย
ที่เซ็นทรัลพระรามสองเร็วๆนี้
ครับพี่นัทสอบถามนิดนึงว่าทำไมถึงเอาจริงเอาจังกับเครื่องเล่นเกมแบบนี้เห็นว่ามีทั้งหมดสิบห้าเครื่องที่เอามาในงาน
ครับ มีสิบห้าเครื่องแล้วก็ในงาน
ครับ
Computex นี้มีเปิดตัวรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
ที่อัปเกรด
อ่า
ที่แบบ motion โหดกว่าเดิมอ่ะ
นี่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โหกลัวอยู่อย่างเดียวไอ้จังหวะเราเข้าโค้งแล้วรถตีลังกามันจะตีลังกาด้วยไหม
อ่า ทำไม ก็ลองดูต้องลองดูต้องลองดู
อ่าเนี่ยนะครับแต่เจ๋งจริงๆเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้เลยครับ
อ่า ครับ
โอ้โห
อันนี้ จริงๆเนี่ยมันสืบเนื่องมาจาก จี อาร์ ห้าร้อย แหละ
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเข้ามาเป็น motion ที่เป็นแบบ
อือหือ
หก ดี
ครับพี่
คือที่เป็น motion ปกติมันจะเป็นสี่
อ่าฮะ
ดี คือมีมีมีโช้คสี่อันหน้าสองหลังสอง
อ่า ที่เราเคยเห็นในงานคอมมาด
ใช่
ครับพี่
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นไฮดรอลิกเลยคือยกสูงขึ้นมาเลยมีแกนหน้าแกนหลังแล้วแกนแกนข้างอ่ะแกนกลางอ่ะมันจะได้แบบ
อือหือ นี่ ครับ
feeling แบบของ
feel เหมือนเราอยู่นั่งอยู่บนรถเลยประมาณนั้นลอยตัวขึ้นมานะครับ
ใช่ ใช่ใช่โยกต่างๆเลยมันจะ
อือหือ
มันจะมีความแบบ
สมจริงมากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง
เข้าโค้งก็คือแบบว่าเอียงตัวเลย
ใช่แล้วเพิ่มขนาดหน้าจอตัวขาจับจอที่ที่ใหญ่ขึ้น
นะ ครับพี่ ครับสอบถามนิดนึงพี่มนัสสามารถรองรับน้ำหนักได้กี่โลครับเพราะมันเป็นไฮดรอลิกยกขึ้นไปเลยทั้งหมด
โอ้โห จริงๆก็หลายโลนะถ้าเอาน้ำหนักเป๊ะๆเนี่ยผมก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะอ่า
ใช่ อ่าแต่ระดับร้อยโลขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยไฮดรอลิกของเขาเนี่ยพอๆกับแขนผมอะนะครับใหญ่ใหญ่กว่าด้วยนะครับหมายถึงไฮดรอลิกอนุ
แน่นอนอยู่แล้ว แปลกๆนะ อ๋อ แกนไฮดรอลิกอ๋อโอเคโอเค
นะครับคือมันดูแข็งแรงมากพี่นะครับเนี่ยเราเอาง่ายๆว่าฝรั่งตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ขึ้นไปเล่นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ นี่ ใช่แล้วก็มังคุดตัวเล็กๆเนี่ยก็ขึ้นไปเล่นมาแล้วเหมือนกัน
นะครับ แหมชมพู่อย่างผม
เอ๊ะ
นะ
เป็น จี เอ็ม
ครับ
จี เอ็ม เก้า
ครับ
หก ดี
หก ดีนั่นเองครับแล้วก็ถัดไปถือว่าเป็นตัวใหม่เลย
อ่าเป็น motion ใช่ ใช่
นะครับ
จาก จี อาร์ ห้าร้อย ไปเป็น จี อาร์ เก้าร้อย
นี่
นี่
เก้าร้อยไปดูกันเลยไหมไปไปไปนี่
ไปไป นี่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 
จี อาร์ เก้าร้อยพี่มนัสคือใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ เราเอาเป็น จี อาร์ ห้าร้อย เนี่ยเป็นมาตรฐานตัว
ครับ
จี อาร์ เก้าร้อย
นี่
ขนาดจะใหญ่ขึ้น
ครับพี่
เฟรมมันจะมีมีความหนาขึ้น motion ยังคงเหมือนเดิมอ่าแล้วก็เบาะที่เป็น
ครับ
bucket seat เนี่ยก็จะดูใหญ่ขึ้น
สมมติถ้าคนซื้อจี
ครับ
อาร์ เก้าร้อยพี่มนัส
ครับ
เขาจะได้อะไรบ้าง
เฟรมนี้เก้าอี้
นะฮะ
เฟรมนี้
ครับ
แล้วก็ขาจับจอที่เป็นขาใหญ่ขาใหญ่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นนักเลงนะ
ครับ
ขาใหญ่คือสำหรับจอใหญ่
อ่า
ที่เป็นจอจอทีวีห้าสิบนิ้วขึ้นไปเนี่ยสามจอต่อกัน
ครับ ครับก็เท่ากับว่าคุณจะได้แบบแพ็คแบบนี้ไปเลย
ใช่อันนี้เป็นจี
นะครับแน่นอนก็เคยเหยียบขึ้นมาจากอ่ะ
อาร์เก้าร้อย
จี อาร์ ห้าร้อย
ใช่แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้จะเป็น จี อาร์ เจ็ด ร้อย
ที่หนึ่งในดวงใจผมนะตอนนี้เลยเพราะว่าในเรื่องของสีด้วยในเรื่องของเฟรมด้วย
อ่า ครับ ใช่
ตัวนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงเหรอพี่ทำไมตัวนี้เนี่ยมันถึงเฟรมเนี่ยแตกต่างไปจากตัวอื่นครับพี่
คือให้มันดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น เสมือนว่าเราแบบเราเรานั่งขับรถจริงๆ
อ่าฮะ อ่า
มีความสมจริงเรื่องของเกมมากขึ้นอะไรเงี้ยจะมี motion ที่มีเฟรมประกบ
อือฮึ
อ่า ให้ดูแบบดูดูเต็มมากขึ้น
ครับอันนี้ก็ยังเป็นโช้คสี่เสาอยู่
อ่า ใช่อ่าเป็น motion
ครับผม อ่า
สี่ต้น
ครับ
เสาประมาณนี้ก็จะมีสองแบบ
น่า
จี อาร์ เจ็ดร้อย แบบที่มี motion และแบบไม่มี
ครับ
motion
ราคาก็จะแตกต่างกัน
แตกต่างกันแตกต่างกัน
ครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในในฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ในอนาคต
ก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้มาแน่นอนครับเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า ครับ
ไปตั้งที่ เจ บี ให้ลองได้แน่นอน
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสีอันนี้เนี่ยคือสีใหม่
เป็นแบบ
ใช่ไหมพี่
สีธีม Future Dust
นี่
เพราะว่าปีนี้มาในธีมที่ชื่อว่า Beyond
ครับ
Immersion
นะ
นี่
แน่นอนว่าอย่างปีก่อนๆนะครับก็จะมีพวกสีมัทฉะเข้ามานะครับผม
ใช่แต่ปีนี้จะเป็นสีม่วง Future Dust
พี่มนัสแล้วผมเห็นนะว่าโซนฝั่งนู้นนะพี่พวงมาลัยแล้วก็ตัวที่
ครับ Handle
handle ต่างๆเนี่ยมีขายเป็นชุดด้วย
ครับ จริงๆ เรามีชุดใหม่ที่เข้ามาเมื่อก่อนเราต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเราใช้เป็น third party
ครับ
แต่ตอนนี้เรามีพวงมาลัย
ครับ
มี base wheel
ครับ
คือตัวที่เชื่อมต่อพวงมาลัยที่มันจะมีแบบสั่นได้เวลาเราขับอ่าแล้วก็มี
สั่นได้อ่า
paddle ที่เป็นแป้นคันเร่ง
ครับ
สามอย่างชื่อรุ่นว่า จี หก
ครับ
เรามีซิมที่เป็นแบบโกคาร์ทด้วยหรือเอฟ
เป็นด้านนู้นใช่ไหม
วัน ใช่ ก็จะเป็นตัว
นี่
จี เค
ครับพี่
จี เค ห้าร้อยนะฮะก็จะออกแบบที่นั่งให้สำหรับเหมือนกับเรานั่งขับรถโกคาร์ทหรือรถฟอร์มูล่าวัน
มา คือคุณไม่ต้องแบบว่าเอ้ยมานั่งเบาะแบบนี้แล้วเปลี่ยนแค่โหมดการเล่นเกมนะครับแต่แบบนู้นเนี่ย
ใช่ อันนั้นแบบสมจริงเลย
สมจริงคือ
สายแบบซ้อมโกคาร์ทอะไรต่างๆ เนี่ยก็
อ่า
จัดตัวที่เป็น จี เค ไปได้
ครับนอกจาก racing พี่เห็นว่ายังมี flight sim ด้วย
Flight sim ก็ยังคงมีเหมือนเดิมครับนะฮะนอกจาก
ครับนะ
flight sim ยังมีชุด compact
ครับ
แบบมินิมอลเล็กลงมาเป็น จี อาร์ สามร้อย ราคาก็จะย่อมเยาลงมาอีกนิดนึงสำหรับคนเล่นในบ้าน
ครับ ถ้าแบบนู้นเนี่ยเคลื่อนย้ายง่ายไหมพี่
เคลื่อนย้ายง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบแค่เฟรมที่เป็นโครงเหล็กอ่ะ
อ่า อ่าโอเค
ที่ที่ทำออกมาออกแบบไว้สำหรับเป็น simulator
ใช่ นะครับโอ้โหแล้วสวยมากเลยนะ
ใช่
นะคนคนนั่งเล่นน่ะ
สวยจริง
ใช่ครับนะครับ
เอ๊ะ ครับ อ่า
นอกจากเครื่องเล่น simulator แล้วอุปกรณ์อื่นๆของทาง Thermaltake ปีนี้ก็ถือว่า
ใช่
มันต้องเป็นผลพวงมาจากปีที่แล้วสิใช่ไหมว่าปีที่แล้วได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ครับ
รอบนี้ก็เลยมีการอัปเกรดขึ้น
แน่นอน เพราะ ที ทียังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม
ครับพี่
เคส power cooler อุปกรณ์ gaming ต่างๆ
ครับ
ปีนี้เนี่ยพานำเสนอเลยนะ
ได้เลยครับพี่
นะฮะก็คือเรื่องของเคสสืบเนื่องอย่างที่น้องแม็กบอกว่าเคสเนี่ยปีที่แล้วที่ได้รับการตอบรับที่ดีคือ
อ่าฮะ ครับ
ที อาร์ หนึ่งร้อย
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ที่เป็นแบบ Travel ไซส์เล็กไซส์แบบ mini ไอ ที เอ็กซ์
อ่า
ปีที่แล้วเปิดสีสีนี่ด้านหลัง
นี่
Hydrangea Blue Matcha Green สีขาวสีดำปีนี้เนี่ยมาธีมแบบ colorful มากขึ้นแบบนี้เลย
ผมว่าแต่งคอมกันสนุกอะรอบนี้
ใช่ Mint Strawberry Bubble Pink Gravel Sand แล้วก็
นี่ชอบ
Future Dust
คือเคสเล็กๆเนี่ยคุณยังเห็นว่าสวยขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวใหญ่ที่มันมีสีขาวตัดด้วยแต่เดี๋ยวก่อนพี่มนัสเขาบอกว่าอันนี้คือสีอะไรนะมิ้นท์สตรอเบอรี่ผมเปิดให้ดูนี่เป็นไงมิ้นท์อยู่ข้างนอกสตรอเบอรี่อยู่ด้านในโหสวยมากเอาง่ายๆว่า
เป็น ครับ Mint Strawberry ด้านใน ใช่ ใช่ ไง
อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย ผู้ชายก็ใช้ได้พี่ สีแบบนี้มันแต่งคอมสนุกมาก
ใช่สายหวานอย่างเราโถ
ใช่นะครับหนวดเขาเฟิร์มนะบ้าบอ อันนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวเลย
ครับ
นั่นก็คือ ที อาร์ สองร้อย
อ่าก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
จาก ไอ ที เอ็กซ์ ขึ้นมาเป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ Micro
ครับน้ำหนักล่ะพี่
กับการล็อกมือขวา
นะเอาไปเลย เอาไปใช่ไหม
เฮ้ยทำได้ทันด้วย
พอได้อยู่
ที อาร์ สองร้อย ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส่หน้าจอที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม
ครับ อือฮึ ครับ
นะฮะได้ แล้วก็ปีนี้มีจอใหม่ออกมา
เฮ้ยนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ พอพอ iPhone สิบหก ก็ประมาณนิ้วใช่ไหม
ใช่ ของเดิมมัน สามจุดเก้า นิ้ว
แต่อันนี้ต้องวงเล็บว่าไม่ได้แถมมาให้ใช่ไหมพี่
ใช่ซื้อแยกใช่
gadget ซื้อเพิ่มนะครับ แต่ก็แน่นอนครับราคาจับต้องได้ แต่อันนี้ยังมีอยู่แค่สองสีใช่ไหมครับ
มีสองสีครับ สีดำสีขาว
ว้าวนะครับ
อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น ที อาร์ สามร้อย
ไม่แตกต่างนะ หมายถึงว่าพอตอนแรกผมดูมุมเฉียงเนี่ยคิดว่าคืออันเดียวกัน
ครับ
แต่อันนี้คือเขาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
สูงขึ้นมาอีกนิดนึง คือตัวเนี้ยเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์
ครับ
พอเป็นตัวเนี้ยจะเป็น เอ ที เอ็กซ์ แล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการใส่เมนบอร์ดจะมีมากขึ้น
โอ้ย
แล้วก็ยังคงความเป็น ที อาร์
สังเกตก็คือจะมีแบบ tempered glass ด้วย เราไม่เคยเห็นแบบนี้นะพี่คือด้วยการที่เป็น
อ่าฮะ
ที อาร์ ร้อยมา ก็ไม่ได้เป็นกระจกมาให้
ใช่
นะครับ ที อาร์ สองร้อย ก็ยังไม่มีกระจกเพราะ
ตอนนี้ก็จะดูให้มันมีแบบ feeling ทันสมัยนิดนึง
ใช่ บางคนบอกว่ามันก็เท่าๆกับเคสทั่วไปในตลาด แต่ถ้าคุณมาดูจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์ของเขามันดูแบบมีอะไร ถ้าคุณถือไป service ที่ JIB เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเคสในตลาดอย่างแน่นอน
ใช่ ถัดมาจะเป็นวิวซีรีส์แล้ว นี่ก็เปิดตัวเป็นวิวสามเก้าศูนย์ไฮไลท์เลย ซีรีส์วิวเนี่ยของ จี ที จะต้องมองได้รอบทิศทาง
อือฮึ
ตัวนี้มองด้านบนได้ด้านข้างได้เป็นกระจกโค้ง
ครับ
เปิดมาสี่สี
อือฮึ
สีดำ สี snow
ครับ
แล้วก็ butter caramel
butter caramel ไม่ใช่สีเหลืองนะเมล
เนย แล้วก็ข้างในมีคาราเมล
ครับ อ่ะอ๋อ
feeling เป็นแบบนี้
นี่นี่นี่ทุกคน เป็นสีแบบน้ำตาลนะครับผม เป็นคาราเมลแบบไม่ได้น้ำตาลจ๋า
ใช่
เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยปีนี้ก็กำลังมาด้วย
ใช่แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ Future Dust
นี่ อันนี้ โอ้โห ไม่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเข้ากับสีดำหรือสีขาวเนี่ยเขาไปได้หมดเลยพี่มนัส
ไปได้หมดเลยจับคู่สีง่าย
ใช่ อันนี้คือสวยมากนะครับ
มีอีก
มีอีกด้วย
เยอะผมพาไปดูเลยไปแบบด่วนๆ
นะครับ ไป อันนี้ก็เป็นซีรีส์วิวที่มองเห็นได้เกือบรอบทิศทางอยู่แล้วนะครับ
ก็คือด้านหน้าด้านข้าง อันนี้เป็นวิวหกร้อย ที จี เปิดมาห้าสี
โอ้
ดำ snow mint strawberry butter caramel แล้วก็ Future Dust
อ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือน The Tower เล็กๆอ่า
ใช่แต่ว่าเป็นทรงเคสปกติ
ใช่ ใครที่เป็นสาย mod ก็น่าจะแบบว่าชอบอยู่เป็นไง
สนุกนะ
ดูกระจกเขาด้านนี้พอมองมุมนี้
ก็จะมีการคัดเหลี่ยมนิดนึง
พี่เป็นไง ถ้าสมมติมองด้านหน้าเนี่ย ก็ดูล้ำแล้วนะ
ใช่
ทุกคนมันดูแบบว่า เอ้ย เป็นเหลี่ยมเหมือนเหมือนตัว The Tower แต่พอมามองด้านข้างเนี่ย
Tower
อ้าวโอเค
ก็จะเป็นแบบเห็นเต็ม
ถัดมาพี่ตัวนี้อ่า
วิวสามเจ็ดศูนย์ก็
ซีรีส์
เอาง่ายๆเลยขนาดเล็กลงมานิดนึงดีไซน์เหมือนกัน แต่ขนาดย่อลงมาแต่ยังรองรับพอร์ต
อ่า
เอ ที เอ็กซ์ ถัดไปครับน้องแม็ก
เป็นวิวสองเก้าศูนย์ ที จี
กระจกโค้ง
อ่าฮะนี่เป็นชิ้นเดียวเลยใช่ไหมพี่อ๋อคนละชิ้น
มีความ เป็นมินิมอลสองชิ้นสองก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งซีรีส์วิวจะมีประมาณนี้
โอ้โห Thermaltake เปิดตัวเยอะมากรอบนี้พี่ในส่วนครับอันนี้
มีอีกอันหนึ่งเป็นงานงาน wood
เป็น สินค้าที่ทาง Thermaltake เนี่ยมีอยู่แล้ว แต่เอ้ย ความเป็นมินิมอลบางคนแน่นอนครับ
ครับ
ห้องขาวๆ
อ่า
ถ้าเป็นเคสสีดำไปเลย หรือจะเป็นสีแบบ Future Dust มันก็อาจจะดูไม่เข้าแน่
แต่ถ้าเป็นสีขาวมันมีงาน wood งานไม้เข้ามาก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ แล้วชื่อก็เรียกง่ายๆนะครับ
ใช่
ชื่อจะเรียกเหมือนกันทุกตัวเลย แล้วก็เพิ่มมาแค่
ใช่
Wood
ใช่
ใช่ไหมครับ
มีชุดน้ำเปิดใหม่ด้วย
มีเคสแล้วผมเชื่อว่าถ้าจะเอาให้เคสให้มันดูสวยให้มันดูเต็มตาเนี่ยเพราะเมื่อกี้เครื่องที่โชว์เนี่ยแต่ละเครื่องก็จะมีชุดน้ำปิด รอบนี้ Thermaltake ก็มีชุดน้ำปิดมาให้เลือก
ชุดน้ำปิด
ครับ
คือเป็นซีรีส์ ที เอสวีสาม
ครับ อือฮึ
นะเป็น วี สาม ออกมา สาม รุ่น
ครับผม
นะครับจะมี วี สาม เอ อาร์ จี บี Snow สองตอน สาม ตอนเนี่ย
ครับ
พัดลมปกติมันจะเป็นแยกหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้เป็นแบบซิงเกิลเลยคืออันเดียวเลย
อ่า แผงเดียวยกบล็อกมาเลย
แผงเดียวเลยอย่างสามตอนเนี่ยปกติมันต้องสิบสามตัว
ครับ ครับ
แต่เนี้ยอันเดียวไปเลย
ลองสังเกตง่ายๆ เขาจะมีน็อตแค่สี่ตัวพี่นะยึดสองข้างจบเลย
ใช่ ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นในทุกรุ่นของ วี สาม เลยไหมพี่
ใช่ครับมันจะแตกต่างตรงที่บล็อก ซี พี ยู
ครับผม
ที่มีหน้าตาตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะอันเนี้ยจะเป็นเป็น
อย่างตัวนี้
อาร์ จี บี ที่เป็น Infinity เป็นโลโก้อย่างเดียว
อ่าคือไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้
นะฮะส่วนตัว ใช่ตัวที่เป็น สองสี่ศูนย์เอสวีสาม
ครับครับ
หน้าจอจะมี temperature บอกจะมีอุณหภูมิบอกจะมีค่าต่างๆบอกซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถตั้งค่าได้มาจะเป็นจอ
อือฮึ ครับ
แอล ซี ดี เลย
ด้านนี้
เป็น Ultra
ว้าว
ขนาด สี่ นิ้วอ่ะ สามจุดเก้าห้า
อ่ะครับพี่นี่
อ่านี่มันถอดออกได้
ก็เป็นบล็อกแบบนี้เลย
ซึ่งที่ถอดออกได้เนี่ยเพราะว่าสามารถที่จะหมุนได้
อันนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นรูปใครก็ได้ โลโก้อะไรก็ได้ ได้ทั้งหมด
ก็ปรับตั้งค่าผ่านซอฟต์แวร์ได้
อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปีที่แล้วก็ยังมีมา
อันนี้ก็พร้อมวางจำหน่ายแล้วนั่นก็คือตัว
ครับ
Hack Curve Curve นี่
นี่เผื่อใครอยากได้เห็นแบบมุมมองเฮ้ย
นะก็
เอาไปใส่ในตัววิวเมื่อกี้ได้นะใช่ไหมแต่ไฮไลท์มันคือตัวนี้ครับทุกคน
ก็ลงตัวเลย
My Cube นะครับเรียกได้ว่าเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นไหมพี่มนัสแบบนี้แทบไม่มีที่ไหนเลย
นี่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  เท่าที่เดินดูยังไม่เคยเจอ
ใช่นะครับ อันนี้มันเป็นคอนเซปต์อะไรครับพี่
คอนเซปต์เนื่องจากว่าลูกผมเนี่ยชอบเล่นเกม Minecraft
อ๋อ
อ่าไม่ใช่
นะครับ
ก็จริงๆคอนเซปต์มาจาก
เนี่ย
Minecraft เลยคือเป็น
ครับ
Minecube คือเป็นบล็อกบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมมีหน้าจอสี่ด้านหนึ่งสอง
อือฮึ นี่
สาม สี่สามารถปรับตั้งค่าได้ผ่านซอฟต์แวร์นะครับหลายคนถามว่ามันปรับแยกได้ไหมจะเห็นว่าเนี่ยจอเนี่ยมันต่อกันแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าด้านบนเป็นรูปที่เป็นก้อนเมฆ
ครับ ครับ คุณสามารถ adapt ได้ทั้งหมดเลยหรือจะทำเป็นแบบว่าตัววิ่งวิ่งก็ได้
อะไรก็ได้ ใช่
ให้มันวิ่งจากบล็อกนี้กระโดดลงบล็อกนี้แล้วแต่คุณ
ใช่ ได้
adapt เลยนะครับ ซึ่งการแสดงผลเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ในเรื่องของความละเอียดใช่ไหมครับพี่
ใช่ ก็จอเท่ากับตัวเมื่อสักครู่นี้ สามจุดเก้าห้า นิ้ว
ครับส่วนของพัดลมตัวนี้ด้วย ก็จะเป็นพัดลมแบบแม่เหล็ก
ใช่ แฟนใช่เป็น
ใช่ไหม
Swap Fan อี เอ็กซ์ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เป็นสามตอนสามหกศูนย์
ครับ อ้าวโห
Ultra พูดถึงพัดลม
ครับ
คุณเคยเห็นพัดลมที่มีจอไหม
ไม่เคย
นี่เลยที่นี่มี
อ่ะผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็น ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นพัดลมที่มีจอ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะไฟ อาร์ จี บี ก็เต็มที่แล้วพี่มนัส
ใช่มีจอด้านข้างตรงบริเวณสันขอบพัดลมเวลาเราติดที่หม้อน้ำหรือที่เคสเนี่ยมันจะโชว์อยู่ด้านข้างเล่นเอาง่ายๆสามตัวเนี่ยมันสามารถ
เฮ้ย อือ ครับ
sync กันต่อกันได้อย่างเนี่ยตัว Minecraft วิ่งจากจอหนึ่งทะลุไปอีกจอมันต่อเนื่องกันได้
อือ ผมสอบถามอย่างนี้ ถ้าสมมตินะ ผมเอาตัว ไมค์คิ้วไป
ครับ
แล้วเราเอาพัดลมอันนี้ไปวางได้เลยเหมือนกันใช่ไหมพี่ จอมันเหมือนเหมือนกันเลย
ได้ อ่าเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
อันนี้น่าสนใจนะ ถ้าเข้าไทยก็ลองไปดูนะครับ
เป็นพัดลมรุ่นใหม่ที่เปิดตัวคือ ToughFan อี
ครับ
เอ็กซ์พัดลมที่เป็นแบบ
ครับ
High Performance แต่ว่าใส่ไฟ
ครับ
อาร์ จี บี เข้าไปให้มันสวยงามเนี่ยก็ก็มีเพิ่มเติมเข้ามา
อืม ใช่ แต่ก็มีให้เลือกมากมายหลายขนาดอยู่นะ
ใช่ อันนึง
ครับพี่
ขาดไม่ได้เลย Power Supply ที่เป็น Digital Power Supply
นี่ไปดูกันเห็นว่าสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วย
ได้นี่
ไป อันนี้ครับพี่มนัสเห็นว่าดูผ่านมือถือได้ดูผ่านซอฟต์แวร์ได้
แน่นอนมันเป็น Digital Power Supply
ครับ
เป็น Toughpower i สองพัน วัตต์ ซีรีส์นี้จะมี สอง รุ่นมีสองพัน
ครับ
วัตต์ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์
โอ้โหก็เป็นแบบสูงๆเลยเอาง่าย
High-end เลยแล้วที่สำคัญพอเป็น Digital Power Supply เนี่ยดูซอฟต์แวร์ได้ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ได้
ๆครับ อ่าฮะ
ดูว่า
นี่
อัตราการกินไฟเท่าไหร่สายไฟเลี้ยง
ครับ
ซี พี ยู จ่ายไฟไปเท่าไหร่ สายพี
อือฮึ
ซี ไอ อี จ่ายไฟไปเท่าไหร่ มันสามารถดูได้หมดเลย
ครับ ในส่วนของรอบพัดลมก็สามารถปรับได้เหรอพี่
ปรับได้หมดเลยครับเราจะดูได้ว่าสาย พี ซี ไอ อี กินไฟเท่าไหร่ โหลดเท่าไหร่ แล้วก็ในแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ
อือฮึ
day ใช้ไฟไปเท่าไหร่
ครับ
เราสามารถอัพไฟล์พวกนี้ขึ้น
อ๋อ
cloud ได้ เก็บเป็น database ทีหลังได้
อ่าเอ้ยเดือนที่แล้วทำไมค่าไฟเล่นเหมือนกันนะค่าไฟอยู่เท่านี้
ใช่
แต่ทำไมเดือนนี้ถึงกินเยอะจัง
ได้
อ่าสามารถดูได้ พี่มนัสผมสอบถามอย่างนี้เออรอบพัดลมเนี่ยมีผลต่อ power ขนาดไหนสมมติอ่ะผมเล่นเกมหนักๆเลย แต่ผมแบบเบื่อเสียง power มันทำงานหนัก อยากให้มันเบามันจะมีผลต่อการจ่ายไฟไหมพี่
ก็มีนิดนึงเพราะว่าแน่นอนยิ่งทำงานหนักอุณหภูมิมันยิ่งสูงขึ้นผลมีมากขึ้น
อ่า อ๋ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรับของแต่ละคน
อ่า ใช่ที่เหลือก็จะเป็น
อ่า
power supply ที่เป็น Platinum รุ่นใหม่
ครับ
แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งพันวัตต์ก็มีมีหลากหลายรุ่นให้เลือก
อือฮึ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพาทัวร์มาเนี่ยยังไม่หมดของบูธ
ครับ
Thermaltake นะครับยังมีแบบพวกเคส
ใช่
mod อีกด้วยพี่มนัส
ส่วนเคส mod จริงๆ เคส mod เนี่ยเรามีงาน Invitation ทุกปีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวแทนประเทศไทยแน่นอนคนไทยมีฝีมือ
อือฮึ ใช่
สิบ ปีที่ผ่านมาในการแข่งขันเนี่ยคนไทยติดอันดับทุกปี และปีนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งคือคนไทยพี่เคมอสเคมอสนรินทร์สอน
อ่า เออ ครับ แล้วต้องบอกเลยว่ารายละเอียดเนี่ยเขาเก็บ detail แบบว่าโอ้โหผมเห็นแล้วเนี่ยคือหน้าวูคองคือวูคองเลยอ่ะเหมือนหลุดออกมาจากเกม
ใช่ ใช่
นอกจากเคส mod ก็ยังมีเก้าอี้
อ่าใช่มีเก้าอี้ตัวใหม่
อ่ะ ครับพี่
Argent อี เจ็ดร้อย
อ่ะฮะ
นะฮะที่มาพร้อมกับสีใหม่
ครับ
แล้วก็มีเบาะหนังสีใหม่อ่าที่เป็นแบบ
อือฮึ
real leather
ครับ
ที่ใหม่ล่าสุดเลยคือเป็น Alcantara เป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่
ครับ คือ
Alcantara อ่า
อ่าเหมือนอยู่ในแบบ Lamborghini
อ่าเหมือนในแบบปอร์เช่คันที่บ้านผมอะที่จอดอยู่อะใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ผมเห็นอยู่คันหนึ่ง
จอด ไอ้ที่ลงรถตรงฝั่งซ้ายอะ
ใช่ครับใช่เฮ้ยบ้าบอนะฮะอันนี้แน่นอนอาจจะได้เห็นครีมนั่งเก้าอี้ใหม่
เดี๋ยวผมเอาไปแล้วมีพิเศษด้วย
ครับพี่
เป็นแบบ Kevlar เป็นคาร์บอนทั้งตัว
อืม เฮ้ยเบาอะดิถ้างั้น
ก็เบาราคาก็เบาด้วย
นี่รอติดตามที่ เจ บี ได้เลยใช่ไหมพี่ ต้องขอบคุณพี่มนัสมากครับพี่วันนี้โอ้โห
ขอบคุณครับ
พาทัวร์บูธของทาง Thermaltake นะครับกับงาน
ขอบคุณครับขอบคุณ
Computex สองพันยี่สิบห้า
ครับขอบคุณ เจ บี นะครับอย่าลืมครับซื้อสินค้า
ครับ
ที ที ซื้อได้ที่ เจ บี Computer Group ครับ
อ่าแล้วเจอกันได้ในไลฟ์เชื่อว่าเดี๋ยวพี่มนัสเนี่ยจะเอาของเนี่ยไปรีวิวที่ เจ บี ถ้าคุณอยากดูต้องกดติดตามไว้เลยครับ เพจ Facebook เจ บี Computer Group เจ บี Channel สำหรับ YouTube และ TikTok เจ บี Official ถ้าจะซื้อสินค้าไอทีต้อง เจ บี เท่านั้นเพราะ เจ บี ครบเครื่องเรื่องไอทีบอกเลยว่าเจ๋ง